การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำชีวิตของเราให้ดีกว่าที่เคยเป็น เรื่องราวของนักฆ่าโนหนึ่งที่เบื่อหน่ายกับการเลี้ยงชีพด้วยการพรากชีวิตของผู้อื่น เขาก็เลยคิดที่จะแขวนปืน และอำลาวงการสีเลือดแปดเปื้อนเกลื่อนกิน แต่วงการนี้ก็ไม่ได้จะออกกันง่ายๆ เพราะจู่ๆก็มีนักฆ่าหน้าใหม่มาไล่ฆ่าเขา เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่ามันเก่งกว่าโนหนึ่งของวงการ แม่งอยู่ดีๆต้องมาโดนไล่ฆ่าซะเอง แล้วเรื่องราวของนักฆ่าที่โดนไล่ฆ่าซะเองจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ มหาประลัยตัดมหาประลัย ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีขี้มาแนะนำ มันคือขี้ไส้เดือนสำหรับสายปลูกที่ชอบปลูกไม่หยุดไม่ยั้งปลูกจนมองไม่เห็นพื้นดิน เพราะมันคือขี้แท้ๆจากไส้เดือนตัวบักควาย ที่เราขุนมันยังอิ่มหมีพีมัน จนมันขี้ออกมาแบบมีคุณภาพ จะใช้ขี้ล้วนๆก็โตเร็ว จะใช้แบบผสมก็งอกงามอร่ำเรืองรอง เพราะนี่คือขี้ไส้เดือน ตาฟาร์มไส้เดือนมิ่งขวัญ สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่นักฆ่าคนหนึ่ง ที่ตอนนี้มาดักรอฆ่าเป้าหมาย ที่เพิ่งจะเดินออกมาจากธนาคาร ซึ่งเป้าหมายคนนี้ที่ชื่อนิโคลายก็เงยหน้าขึ้นมามองนักฆ่า ก่อนที่เขาจะโดนยิงตายห่าแบบทุเรศทุรัง ขอจ้องมองเธอก่อนตาย 15 ปีผ่านไป นักฆ่าคนที่ฆ่านิโคลายก็ยังทำอาชีพเป็นนักฆ่าเหมือนเดิม และเขาคือพระเอกของเรานะครับเขามีชื่อว่าโรเบิร์ตแบล็คเขาเป็นนักฆ่าโนหนึ่งของวงการ แบบที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจอะไรกับตำแหน่งนี้เลยสักนิดเนื่องจาก 15 ปีที่ผ่านมา เขายังรู้สึกผิดที่ฆ่านิโคลายไม่หาย นั่นก็เพราะว่านิโคลายที่เป็นเป้าหมายก็คือเพื่อนรักของเขา และก็เป็นนักฆ่าเหมือนกับเขานี่แหละแม่งฆ่าเพื่อนตัวเอง และในวันนี้เขาก็ได้พาเป้าหมายคนหนึ่งมาเข้าป่าเพื่อจะเก็บเป้าหมายที่ถูกว่าจ้างเหมือนเดิม แต่เป้าหมายก็บอกว่าเขาไม่อยากจะตายแบบนี้พระเอกก็เลยมอบปืนให้กับชายดวงซวย มันก็เลยเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองเพราะคิดว่ายังดีกว่าโดนนักฆ่าปลิดชีวิต ซึ่งหลังจากที่พระเอกได้จัดการเป้าหมายรายนี้แล้ว เขาก็มานั่งจมทุกข์อย่างกับคนไร้ชีวิตเพราะเริ่มเบื่อกับวงการสีเลือดนี้เต็มทีแต่พอผู้ว่าจ้างส่งข้อมูลเป้าหมายรายใหม่มาให้พระเอกก็รับงานอีกเหมือนเดิมเพราะอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรทำและเมื่อรู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่งานศพพระเอกก็ปลอมตัวมาเข้าร่วมพิธี แล้วเอาปืนซ่อนไว้ในเฝือกเพื่อที่จะเก็บเป้าหมายได้อย่างแนบเนียน และในขณะที่เขากำลังจะลงมือจู่ๆนักฆ่าคนที่ชื่อมิเกลก็โผล่มา และชิงยิงเป้าหมายของพระเอกตายห่าไปหน้าตาเฉยอ้าวโดนโดเป้าหมายซะอย่างนั้นพระเอกที่รู้แบบนั้นก็เลยใช้เฝือกไล่ยิงมัน จากนั้นตำรวจก็แห่มา แล้วมันก็ทำให้สถานการณ์ยิงมวยตัวไอ้ลุงตุงนางเข้าไปอีกตำรวจมาทีไรแตกฮือกันทุกที แต่ก็ยังดีที่ตำรวจพวกนี้สามารถจับไอ้มิเกลไว้ได้ เนื่องจากมันไม่สามารถหนีได้เพราะพระเอกดักรอยิงด้านหลังของมัน แต่พระเอกก็ยังไม่จบเพราะพระเอกก็ขับรถตามรถตำรวจไป เนื่องจากเขารู้ดีว่าตำรวจพวกนี้ไม่น่าจะเอานักฆ่าคนนี้อยู่ แล้วก็จริงๆนะครับไอ้มิเกลมันก็หักนิ้วตัวเอง แล้วเอามือออกมาจากกุญแจมือได้อย่างง่ายดายจากนั้นมันก็ถีบกระจกข้างรถจนแตก และก่อกวนจนรถพลิกคว่ำทำให้มันหนีออกมาจากตำรวจพวกนี้ได้อย่างง่ายดายไม่มีอะไรง่ายกว่านี้และพระเอกที่ตามมาก็เห็นว่าไอ้มิเกลมันหนีไปได้ เขาก็เลยเข้าไปกระทืบคนขับแท็กซี่เพื่อที่จะใช้วิทยุแท็กซี่ดักฟังเผื่อว่าไอ้มิเกลมันจะเรียกแท็กซี่บริเวณนั้นในการหลบหนีแม่งคนล้ำแล้วมันก็จริงๆนะครับไอ้มิเกลมันก็มาขึ้นรถแท็กซี่ของพระเอกแบบพอดิบพอดีบังเอิญโคตร โคตรซึ่งมันก็เข้าทางพระเอกเขาก็เลยขับพามันวนไปแบบมั่วไอ้ตัวไอ้มิเกลมันก็รู้สึกมันงงและด่าว่าโชเฟอร์เป็นชุดพระเอกก็เลยบอกให้มันลงจากรถไปซะแต่ไอ้มิเกลมันก็สังเกตเห็นว่าคนขับแท็กซี่ก็คือโรเบิร์ตแรดนักฆ่าหมายเลขหนึ่งที่เป็นสุดยอดไอดอลของมันมีไอดอลเป็นนักฆ่ามันก็เลยพูดจากวนตีนพระเอกเพราะมันรู้ว่ายังไงพระเอกน่ะก็ยิงทะลุกระจกกันกระสุนไม่ได้จากนั้นมันก็สั่งให้พระเอกเอารถออกเพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะยิงคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่ตรงนั้นให้หมดซึ่งมันก็ทำให้พระเอกตกใจมากเพราะถึงเขาจะฆ่าคนมามากมายเขาก็ยังไม่ใจโหดเหี้ยมพอที่จะฆ่าคนโดยที่ไม่ใช่เป้าหมายพระเอกก็เลยต้องออกรถไอ้มิเกลที่ไม่มีอะไรทำมันก็เลยยิงปืนกวนตีนพระเอกแบบนี้แม่งเล่นสโตอกตกใจจากนั้นไอ้มิเกลมันก็ทุบกระจกข้างรถเพื่อจะเอาปืนอ้อมมายิงพระเอกจากด้านข้างพระเอกที่ตอนนี้เริ่มจะเหลืออดกับมันแล้วก็เลยขับรถพามันมานาบกับรถเมล์แบบนี้แม่งไม่น่าเลยกูซึ่งเหตุการณ์มันก็มั่วไอ้ตัวทั้งตำรวจไล่ทั้งไอ้มิเกลกวนตีนไม่หยุดแต่ไอ้มิเกลมันก็สามารถกระโดดลงจากรถและหายตัวไปได้แบบไม่น่าเชื่อถือส่วนพระเอกที่โดนตำรวจไล่ก็ขับรถเข้าอู่แท็กซี่และขึ้นแท็กซี่กลับบ้านได้อย่างแนบเนียนเกือบจะโดนจับซะเองเวลาต่อมาพระเอกก็มานั่งคุยกับผู้ว่าจ้างเกี่ยวกับเรื่องที่ไอ้มิเกลมันมาแย่งเป้าหมายของเขาซึ่งผู้ว่าจ้างก็ไม่ได้บอกอะไรที่เกี่ยวกับไอ้มิเกลเลยสักนิดแต่กลับหางานให้เขาใหม่ที่มีมูลค่าสูงถึง2 ล้านเหรียญให้พระเอกแทนพระเอกที่เห็นเงินก้อนโตก็ตกปากรับคำทันทีเพราะมันมากพอที่จะทำให้เขาเกษียณตัวเองได้สบายละโกและงานที่ผู้ว่าจ้างสั่งให้พระเอกไปทำก็คือการเข้าไปชิงแผ่นดิสที่จะมีการซื้อขายในอีกไม่กี่วันและเป้าหมายที่พระเอกจะต้องฆ่าก็คือทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายง่ายๆคือฆ่าให้เกลี้ยงแล้วชิงแผ่นดิสมาตามมาที่เป้าหมายที่มีแผ่นดิสเธอมีชื่อว่าอิเล็กตราเรียกสั้นๆว่าเล็กเธอมีอาชีพเป็นอะไรก็ไม่รู้เพราะในเรื่องก็ไม่ได้บอกแน่ชัดถ้าเป็นในสมัยนั้นก็น่าจะเป็นพวกแฮกเกอร์ที่แฮกเกี่ยวกับข้อมูลและรหัสต่างๆของทางราชการโดยที่เล็กก็อยู่แบบไร้ตัวตนไม่มีบัตรประชาชนไม่มีใบขับขี่ไม่มีข้อมูลอะไรที่เอาไว้ตามตัวเธอได้เลยเรียกได้ว่าเป็นผีล่องหนของจริงซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังดูกล้องวงจรปิดที่เธอแอบติดตั้งไว้ในห้องด้านล่างเพื่อป้องกันการโดนบุกเข้ามาลอบฆ่าทั้งที่ความจริงแล้วน่าจะติดไว้หน้าตึกหรือหน้าห้องตัวเองคงจะดีกว่าแม่งมาติดไว้ในห้องชาวบ้านชาวเมืองซะอย่างนั้นเวลาต่อมาเล็กก็เดินทางออกจากห้องเพื่อจะไปทำการซื้อขายแผ่นดิสตามที่ได้นัดกับลูกค้าเอาไว้ซึ่งลูกค้าทั้ง3คนก็เดินทางไปที่โรงแรมตามที่เล็กบอกไว้เป๊ะเดะเล็กที่แอบตามมาก็ทำตัวเนียนเหมือนกับที่เคยทำมาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเริ่มจะเบื่อแล้วแต่ไอ้มิเกลมันก็เนียนกว่าและแอบสอดเครื่องติดตามไว้ที่เสื้อของเป้าหมายง่ายกว่าเยอะเล็กที่ตามไปไม่ทันก็แอบเข้ามาใช้คอมของโรงแรมเพื่อจะดูความน่าจะเป็นว่ามีการซื้อขายที่ห้องไหนแม่งนั่งกินกล้วยเฉยแล้วพอไอ้3คนนี้เข้ามาในห้องที่เล็กกำหนดมันก็ต้องสื่อสารผ่านวอที่เล็กได้วางเอาไว้ในห้องนี้จากนั้นก็ทำการยื่นหมูยื่นแมวด้วยการสอดตัง40,000 เหรียญใส่รถบังคับต้องได้ตังก่อนข้อมูลถึงจะไปและพอได้ตังมาแล้วเล็กก็ส่งข้อมูลให้ไอ้พวกนี้แต่ในขณะที่กำลังรอดาวน์โหลดจู่ๆไอ้มิเกลก็โผล่มาและฆ่าไอ้3คนนี้ทันทีแม่งมาแย่งเป้าหมายพระเอกอีกแล้วแล้วมันก็ทำให้เล็กได้ยินและคิดว่ามีกลิ่นตุๆเธอก็เลยวอลไปถามว่าตรงนั้นทำอะไรกันเหรอจ๊ะไอ้มิเกลมันก็เลยบอกว่าส่งข้อมูลมาเร็วๆพี่รออยู่เล็กที่ได้ยินก็รู้แน่ว่าไม่ใช่เสียงของคุณลูกค้าเธอก็เลยทำการลบทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งให้ ทำให้มิเกลต้องบ้าคลั่งแบบนี้อ้าวแม่งลบหมดเลยจากนั้นเล็กก็รีบเก็บข้าวของก็จะหนีออกไปจากที่นี่แต่เจ้าเหมียวก็ดันวิ่งลงไปใต้เตียงเพราะไม่รู้ว่าตอนนี้แม่ของมันกำลังจะโดนฆ่าเรื่องของมึงไอ้พวกมนุษย์และพอเล็กสามารถจับเจ้าเหมียวจอมยุ่งได้เธอก็จะรีบออกไปจากห้องนี้แต่ก็ไปไม่ได้เพราะพระเอกก็เข้ามาแบบพอดิบพอดีทำให้เล็กร้องลั่นไอ้มิเกลที่ได้ยินเสียงเล็กร้องผ่านวอก็คิดว่าเธอน่าจะร้องเพราะพระเอกแน่ๆมันก็เลยพูดกวนตีนใส่วอและยั่วยุให้พระเอกฆ่าเล็กเพราะเธอก็คือเป้าหมายของนักฆ่าทั้งสองคนพระเอกที่อยากจะหยุดวงจรอุบาทนี้ก็ไม่คิดที่จะยิงเล็กถึงจะเป็นเป้าหมายเพราะตอนนี้ผู้ว่าจ้างกำลังเล่นตลกกับเขาเขาก็เลยเลือกที่จะพาเล็กหนีโดยที่ทิ้งให้ไอ้มิเกลต้องมึนงงอยู่ที่โรงแรมแต่มันก็ไม่ได้โง่และเข้ามาค้นห้องที่เล็กอยู่เมื่อกี้นี้จนเจอรูปถ่ายของน้องแมวที่เล็กลืมเอากลับไปด้วยทำให้มันเห็นสถานที่พักของเล็กเห็นแค่นี้ก็รู้และในขณะเดียวกันที่เล็กกับเรเล็กก็ขับรถบึ่งหนีนักฆ่าออกมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่นั่งข้างเธออยู่ตอนนี้มันก็มีภารกิจฆ่าเธอด้วยเช่นกันแม่งมีแต่คนจ้องจะฆ่าแต่เล็กก็ไม่ได้โง่ขับรถมาจอดปิดทางออกได้ของพระเอกแล้ววิ่งหนีไปขึ้นรถเมล์แต่ก็ดันทำกระเป๋าน้องแมวร่วงกลางทางซะอย่างนั้นอ้าวทิ้งแมวเฉยพระเอกก็เลยเก็บน้องแมวมาและไปรื้อรถของเล็กจนไปเจอกับนามบัตรร้านอาบอบนวดน้องแมวเขาก็เลยเอาน้องแมวไปที่ร้านเพื่อจะสอบถามว่าเจ้าของน้องแมวตัวนี้เป็นใครทำไมเอาน้องมันทิ้งไว้กลางทางแบบนี้หนีตายจนลืมแมวในขณะเดียวกันที่มิเกลมันก็มาถึงหอพักของเล็กซึ่งมันก็เดินจับฝากระโปรงรถทุกคันและเจอกับรถคันนี้ที่มึงจะจอดรถมันก็เลยคิดว่าต้องเป็นห้องนี้แน่ๆนั่นแหละครับคนในห้องนี้ก็โคตรซวยโดนไอ้มิเกลยิงตายห่าเพราะรถเครื่องร้อนซะอย่างนั้นแต่มันก็ทำให้เล็กที่แอบติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องนั้นพอดีเห็นเธอก็ตกใจสุดขีดแต่จู่ๆแมวของเธอก็โผล่มาพร้อมกับพระเอกพระเอกก็บอกให้เล็กขับรถหนีไปส่วนเขาจะปิดบัญชีไอ้มิเกลเองจะได้จบๆสักทีแต่พอเล็กขับรถออกไปได้แค่แป๊บเดียวเธอก็ดันไปเจอกับแฟนของไอ้หนุ่มดวงซวยที่โดนไอ้มิเกลยิงตายคาห้องเมื่อกี้นี้เล็กก็เลยขับรถตามไปเพื่อจะบอกว่าอย่ากลับเข้าไปในห้องเพราะเดี๋ยวจะโดนฆ่าเหมือนพ่อหนุ่มดวงซวยแม่งโคตรวุ่นวายในขณะเดียวกันที่พระเอกและไอ้มิเกลก็ดวลปืนกันอย่างสนั่นแต่จู่ๆแฟนของพ่อหนุ่มดวงซวยก็เข้ามาและโดนไอ้มิเกลยิงตายห่าเหมือนกับที่เล็กคิดไว้จริงๆตายทั้งผัวทั้งเมียพระเอกที่เบื่อจะสู้กับมันเต็มทีก็เลยดึงสายแก๊สออกเทเหล้าไว้ตามทางจากนั้นก็จุดไฟเพื่อปิ้งย่างไอ้มิเกลแต่มันก็ไม่ได้โง่รีบยกโต๊ะมากันระเบิดจนมันกระเด็นตกลงมาจากตึก2ชั้นกลิ้งกันลุกกันลุกแบบทุเรศทุรังกันละมังถังแตกแต่มันก็ดันไม่ตายมึงก็ถึกเกินเวลาต่อมาพระเอกก็พาเล็กไปแอบที่โรงแรมกันแบบ2 ต่อ 2ต้องมีฉากสแวกแก๊กและแต่ก็ไม่ได้มีกลิ่นคาวเหมือนกับที่ผมต้องการเลยสักนิดแม่งโคตรผิดหวังซึ่งเขาทั้งคู่ก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแต่จู่ๆเล็กก็อารมณ์ขึ้นและหยิบปืนของพระเอกขึ้นมาเพื่อจะยิงพระเอกทิ้งซะเพราะเธอคิดว่าพระเอกก็คือพวกเดียวกับไอ้มิเกลนั่นแหละแต่พระเอกก็ไม่สนใจแถมยังทำท่าอ้อนตีนเนื่องจากเขารู้ว่าเล็กใจไม่แข็งพอที่จะยิงเขาแน่จริงยิงกูดิกูจะตายให้ดูซึ่งเล็กก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอกำลังจะขายแผ่นดิสที่มีข้อมูลของรหัสโดยที่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารหัสที่ไอ้พวกนี้จะซื้อไป มันต้องการจะเอาไปทำอะไร เธอรู้แค่เพียงว่าเธอต้องการหาเงินไปซื้อผัวให้น้องแมวของเธอก็แค่นั้น แม่งเกือบตายเพราะหาผัวให้น้องแมว ตามมาที่มิเกลที่ตอนนี้บาดเจ็บหนักเพราะตกตึกเมื่อกี้นี้ มันก็เลยไลน์ไปบอกผู้ว่าจ้างว่ามันได้ฆ่าผู้ซื้อและผู้ขายไปแล้วทั้งที่เล็กก็ยังไม่ตาย แต่มันเข้าใจผิดว่าหญิงสาวดวงซวยที่โดนมันยิงตายเขาเมื่อกี้นี้คือเป้าหมายของมัน แม่งโคตรมั่ว ผู้ว่าจ้างที่ดูแล้ว น่าจะเป็นคนเดียวกับที่จ้างพระเอกก็บอกว่ามึงมันกากกูไม่จ้างมึงแล้วอ้าวอะไรวะไอ้มิเกลมันก็เลยพิมพ์ขอบคุณผู้ว่าจ้างไปแบบนี้ด้วยความเคารพในขณะเดียวกันที่พระเอกก็ได้คุยกับผู้ว่าจ้าง และด่าว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่ให้มีนักฆ่า2คนมาทำภารกิจเป้าหมายเดียวกันพระเอกก็เลยยื่นข้อเสนอให้มันเอาเงินมา2 ล้านเพื่อแลกกับแผ่นดิสกิ๊กก๊อกแผ่นนี้ โดยที่เขาจะเป็นคนกำหนด location ในการแลกเปลี่ยนเองจะได้ไม่ทำงานฟรี วันต่อมาและก็มาส่งพระเอกในสถานที่นัดหมาย เนื่องจากพระเอกบอกจะแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งซึ่งการแลกเปลี่ยนก็เป็นไปได้ด้วยดี แถมพระเอกยังกลับมาพร้อมกระเป๋าเงินที่มีเงินอยู่ในนั้น2 ล้านรวยและทีนี้ แต่จู่ๆก็มีเสียงดังแจ๊กๆในกระเป๋าพระเอกก็ตกใจแบบใจหายใจคว่ำและโยนกระเป๋าทิ้งลงในถังขยะจนมาระเบิดระเบ้อกลายเป็นตังบินวิวๆอยู่บนฟ้าแบบนี้ แม่งคนน่าเสียดาย แต่ถึงจะไม่ได้เงินติดมือมาสักบาทเล็กก็บอกกับพระเอกว่าแผ่นดิสที่พระเอกเพิ่งจะให้มันไปเป็นแผ่นดิสเปล่าไม่มีอะไรในนั้นเลยสักอย่างเท่ากับว่าไม่เสียอะไรพระเอกก็เลยคุยกับผู้ว่าจ้างเฮงซวยอีกรอบว่าเขาขอขึ้นเงินเป็น20 ล้านเพราะเมื่อกี้กูเกือบจะโดนระเบิดตายเล็กที่รู้แบบนั้นก็หูผึ่งเพราะเธอไม่คิดว่าจะเรียกเงินได้เยอะขนาดนี้และสถานที่ที่พระเอกให้มันโอนเงินไปให้ก็คือธนาคารที่พระเอกเคยฆ่านิโคลายเพื่อนรักเพราะว่าเขารู้จักสถานที่แถบนั้นเป็นอย่างดีกลับไปย้อนวันวานในขณะเดียวกันที่มิเกลที่ตอนนี้ผู้ว่าจ้างก็ได้มอบงานใหม่ให้มันและเป็นสิ่งที่มันต้องการที่สุดเพราะเป้าหมายใหม่ของมันก็คือพระเอกที่เป็นโนหนึ่งแต่มันก็เป็นที่2เพราะว่าทั้งวงการตอนนี้เหลืออยู่แค่2คนเหลืออยู่แค่2ตัวยังจะตามฆ่ากันอีกตามมาที่พระเอกที่ตอนนี้เดินทางมาถึงป่าขี้เก่าที่คุ้นเคยซึ่งเขารีบพาเล็กมาที่ตึกซุ่มที่เขาเคยใช้ในการสังหารเพื่อนรักเมื่อในอดีตพระเอกก็บอกกับเล็กว่า 10 โมงเช้าพรุ่งนี้เขาจะเข้าไปที่แบงค์เพื่อจะไปเบิกเงิน20 ล้านออกมาและเขาคิดว่าไอ้มิเกลมันน่าจะมาซุ่มเพื่อรอยิงเขาอยู่ตรงนี้แน่นอนแต่เขาจะไม่ออกมาจากแบงค์ทันทีจะให้มันนั่งรออยู่ตรงนี้ทั้งวันจนมันทนไม่ไหวแล้ววิ่งเข้าไปดูด้านในว่าเป้าหมายหายไปไหนซึ่งมันก็เป็นเวลาที่เล็กจะได้เข้ามาขโมยปืนไรเฟิลของไอ้มิเกลนั่นแหละโปเชปืนไรเฟิลก็หายไปแผนแม่งคนลึกล้ำและในคืนนั้นไอ้มิเกลมันก็ตามมาอย่างที่คาดคิดแล้วมันก็มาเล็งดูว่าจะซุ่มที่ตรงไหนซึ่งมันก็เป็นอย่างที่พระเอกคิดไว้เป๊ะเดะเพราะไอ้มิเกลมันก็มองไปที่ห้องซุ่มเก่าที่พระเอกเคยใช้ในอดีตโดยที่มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันกำลังจะติดกับดักและเป็นเป้าหมายซะเองใครมันจะไปรู้วะเช้าวันต่อมาพระเอกก็บอกแผนกับเล็กใหม่อย่างละเอียดเพราะตอนนี้เขาหลงรักเธอเข้าเต็มเป่าแบบที่ไม่เคยรักใครได้ขนาดนี้มาก่อนก็ข่าวปิ๊งซะขนาดนั้นและการปฏิบัติการในครั้งนี้ทั้งคู่จะติดต่อสื่อสารกันผ่านวอมาดูความเคลื่อนไหวของไอ้มิเกลและพอถึงเวลา 10 โมงพระเอกก็เดินเข้าไปในแบงค์เล็กที่นั่งกินกาแฟอยู่ก็บอกว่าตอนนี้ไอ้มิเกลมันกำลังเดินตรงไปที่จุดซุ่มเหมือนกับที่พระเอกคาดการไว้เป๊ะเดะพระเอกก็เลยเดินเข้าไปถอนเงินแล้วบอกว่าเขาอยากจะปิดบัญชีที่มีการโอนเงินมาถึง20 ล้านเอาไปเงินดอลลาร์เท่านั้นนะจ๊ะแม่งถอนทีเดียว20 ล้านซึ่งการที่พระเอกถอนเงินที่มีจำนวนมากขนาดนี้ผู้จัดการธนาคารถึงกับต้องบอกให้พระเอกรอก่อนเพราะในสมัยนั้นต้องใช้คนนับไม่ได้มีเครื่องนับเงินจำนวนมากขนาดนั้นกูมีเวลาทั้งวันนั่นแหละครับไอ้มิเกลที่นั่งอยู่ในห้องซุ่มซึ่งเป็นตึกร้างไฟไหม้ก็เหงื่อแตกพลั่กเพราะพระเอกไม่ออกมาจากแบงค์สักที ทำให้มันกระวนกระวายแทบจะบ้าคลั่งรอแล้วรอเล่ารอจนลากงอกตั้งแต่เช้ายันค่ำแม่งเข้าไปนานขนาดนี้ตายคาแบงค์ไปแล้วละมั้งซึ่งมันก็แตกต่างจากพระเอกที่นั่งในห้องแอร์และคุยกับเล็กแบบสบายใจเฉิบอย่างกับว่าไอ้มิเกลคือสิ่งไร้ค่าในสายตาของพวกเขาแม่งคนน่าสงสารหลายชั่วโมงผ่านไปพระเอกก็ยังอยู่ในแบงค์จนตอนนี้มันเลยเวลาที่แบงค์ปิดแล้วเนื่องจากพนักงานยังนับเงินให้พระเอกไม่ครบสักทีไอ้มิเกลที่รอมานานก็ทนไม่ไหวมันก็เลยเก็บปืนไรเฟิลแล้ววิ่งไปดูว่าทำไมพระเอกมันถึงยังไม่ออกมาไปดูเพราะความเป็นห่วงเล็กที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งสวนเข้าไปในตึกเพื่อจะไปขโมยปืนไรเฟิลของไอ้มิเกลแต่เล็กก็หาปืนไรเฟิลไม่เจอเพราะไอ้มิเกลมาซ่อนไรเฟิลไว้อย่างมิดชิดแม่งเอาไปแอบไว้ตรงไหนวะแล้วพอไอ้มิเกลมาถึงแบงค์มันก็รีบเดินเข้าไปดูว่าพระเอกมันอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำให้มันเห็นว่าตอนนี้พระเอกนั่งกระดิกตีนอยู่ที่โซฟาแบบสบายใจเฉิบแม่งโคตรชิลในขณะเดียวกันที่เล็กเธอก็เดินไปหาปืนของไอ้มิเกลจนเจอแต่มันก็เอาแอบไว้สูงเกินเล็กก็เลยต้องปีนขึ้นไปแบบนี้แม่งเอาขึ้นไปซ่อนยังไงของมันวะแล้วมันก็ทำให้เล็กต้องซวยร่วงลงมาจากการปีนจนตัวทะลุคาพื้นด้วยความทุเรศทุรังแบบนี้ดีทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากส่วนในมิเกลที่นั่งคุยกับพระเอกก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยพระเอกก็เลยยื่นข้อเสนอจะมอบเงินให้กับมันเพื่อจะหยุดวงจรอุบาทนี้สักทีแต่มันก็ไม่ได้ทำเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวเพราะไอ้มิเกลมันต้องการจะเป็นโนหนึ่งของวงการมันก็เลยออกมาจากธนาคารและรีบกลับเข้าไปประจำที่จุดเหมือนเดิมจะได้ยิงพระเอกให้ตายไปสักทีแต่มันก็ต้องซวยเล็กที่ตอนนี้ติดแหงอยู่ตรงนี้ซึ่งเธอก็พยายามดิ้นออกมาจากหลุมและไปแอบอยู่ใต้ที่นอนได้พอดิบพอดีแล้วมันก็ไปจบมาที่ตอนนี้พระเอกก็ต้องออกมาจากแบงค์เพราะได้เงินมาครบแล้วซึ่งเล็กก็ไม่สามารถวอลบอกพระเอกได้เนื่องจากวอลพังจากการร่วงลงมาใส่หลุมและในขณะที่เอมิเกลกำลังเล็งไปที่พระเอกเล็กก็อาศัยจังหวะที่มันเผลอใช้ปืนยิงเข้าไปที่กลางหลังของเอมิเกลทำให้เอมิเกลสะดุ้งเฮือกและรีบวิ่งไปแอบเพื่อตั้งหลักแม่งโดนยิงเต็มๆมึงยังวิ่งชิวจากนั้นพระเอกก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเล็กซึ่งมันก็ทำให้เกิดการเล่นซ่อนแอบที่แอบแวบไปแวบมาโผล่แบบฟึบฟับฟึบฟับอยู่นั่นแหละแต่เอมิเกลมันก็พลาดโดนพระเอกใช้ปืนยิงสวนจนทำให้เอมิเกลร่วงลงจากตึกแบบทุลักทุเลสะบักสะบอมเกินกว่าที่จะบรรยายได้แม่งร่วงลงตึกอีกแล้วพระเอกที่เห็นว่าไอ้มิเกลมันหมดสภาพก็จะมาปิดบัญชีที่มันไล่ล่าเข้ามาทางเรื่องแต่ก็ยังไม่ทันได้ยิงจู่ๆก็มีคนโผล่มาอีกแล้วและมันก็คือไอ้นิโคลายเพื่อน love ที่พระเอกฆ่าไปเมื่อ15 ปีก่อนซึ่งมันก็เป็นผู้ว่าจ้างที่จ้างให้พระเอกทำนู่นทำนี่มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและที่มันไม่ตายจากการโดนยิงในวันนั้นก็เพราะมันใส่เกราะเหล็กหนาจนลูกกระสุนไม่สามารถทะลุเข้าไปได้แม่งหลอกกูมาตั้ง15 ปีและที่มันแกล้งทำเป็นตายก็เพราะว่ามันอยากจะลบตัวเองออกจากสารระบบแต่ตอนนี้มันก็อยากจะมีตัวตนเหมือนเดิมก็เลยต้องการแผ่นดิสที่มีรหัสผ่านเพื่อจะปลุกตัวเองขึ้นมาใหม่และลบความผิดที่มันได้เคยทำเอาไว้ทั้งหมดแม่งเอาซาซับซ้อนทำไมมึงไม่ไปแจ้งที่อำเภอพระเอกที่รู้สึกมึนงงกับเรื่องพันนี้ก็พูดอะไรไม่ออกเพราะมันพีคเกินกว่าที่เขาจะคิดได้และในขณะที่ไอ้นิโคลายกำลังพูดไม่หยุดไอ้มิเกลมันก็ส่งซิกให้พระเอกว่ามันจะไม่ทนกับเรื่องนี้เช่นกันทั้งคู่ก็เลยอาศัยจังหวะที่ไอ้นิโคลายเผลอรัวกระสุนใส่มันจนตายห่าจริงๆได้ตายสมใจอยากแต่ถึงกระนั้นไอ้มิเกลก็ยังคิดที่จะฆ่าพระเอกพระเอกก็เลยเกลี้ยกล่อมมันและสลัดตำแหน่งแต่งตั้งให้มันเป็นโนหนึ่งของวงการแปดเปื้อนมึงเอาไปเถอะกูไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่พอพระเอกหันหลังให้มันมันก็ทำท่าจะยิงพระเอกทิ้งเพราะมันคิดว่าถ้าพระเอกยังมีชีวิตอยู่มันก็ยังเป็นเบอร์2ของวงการอยู่ดีกูไม่อยากเป็นรองแชมป์พระเอกที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบก็มองสะท้อนไปที่แว่นตาของเล็กและใช้ปืนยิงทะลุจักรแร้ รัวใส่ไอ้มิเกลจนหมดแม็กทำให้มันตายห่าจากลูกกระสุนผ่านจักรแร้แม่งตายด้วยท่ายิงจักรแร้และพอเหตุการณ์นี้ได้จบลงพระเอกก็นำเงินที่ได้มาทั้งหมดไปตั้งหลักปักฐานกับเล็กและได้สแวกแกกันแบบตายอดตายอยากเหมือนกับที่ผมมโนไว้จริงๆแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ